สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกันอีกแล้วนะครับกับสวนไทยพันไม้ วันนี้เราจะพามาดู อิพิด่างเหลืองนะครับหรือ Epipremnum ด่างเหลืองนะฮะ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีอยู่2เบอร์นะครับ Epipremnum ด่างเหลืองเนี่ยมันมีอยู่2เบอร์คือเบอร์1และเบอร์2นะฮะ เบอร์1เนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Epipremnum Yellow Flame นะครับ คือเบอร์1นะครับส่วน อิพิด่างเหลืองเนี่ยก็จะเป็น Epipremnum Aurea หรือ aurea เนี่ยเป็นภาษาน่าจะทางแถบยุโรปเนาะไม่แน่ใจว่าภาษาอะไรนะครับแต่ว่ามันเรียกแทน คำว่าด่างเหลืองนะเรียกแทนสีเหลืองนะฮะส่วน albo นะฮะ albo จะเรียกแทนสีขาวนะครับ นะแต่ว่า Epipremnum Variegated Albo ก็คือ จะเป็นตัว ด่างขาวส่วนถ้าเกิด Epipremnum Variegated ที่เป็น aurea ก็จะเป็นด่างเหลืองนะครับซึ่งด่างเหลืองเนี่ยมันก็จะมีอันหนึ่งคือ Yellow Flame นะครับ Yellow Flame นะครับนี่เราจะมาดูกันสำหรับความแตกต่างระหว่าง Yellow Flame กับตัวเบอร์2นะฮะเบอร์2เราจะดูที่ตรงไหนกันเพราะดูเนี่ยผิวเผินเนี่ยอาจจะคล้ายกันมากนะฮะโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นต้นอ่อนๆที่กำลังเลื้อยขึ้นโตขึ้นเสาไปเนี่ยมันจะคล้ายกันมากนะฮะแต่ถ้าเกิดตัดใบมาแล้วเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันจะดูค่อนข้างแตกต่างนะฮะอันดับแรกเลยดูที่ลักษณะใบก่อนนะครับลักษณะใบนะฮะตัวด่างเหลืองนี่ฮะ เห็นไหมฮะตัวด่างเหลืองเนี่ยใบเขาจะอ่อนนะฮะใบเขาจะอ่อนแล้วก็จะมันกว่าเรียบกว่านะฮะส่วนตัว Yellow Flame เนี่ยเขาจะแข็งๆนะฮะแล้วใบเขาจะเป็นเหมือนขรุขระขรุขระกว่านะฮะตัวนี้นะฮะ ใบเขาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำขรุขระกว่านิดนึงตัวด่างเหลืองเนี่ยใบเขาจะค่อนข้างเรียบนะฮะ ตัวเบอร์2นะฮะพูดผิดอันนี้ด่างเหลืองทั้งคู่นะฮะตัวเบอร์2ใบจะค่อนข้างเรียบแต่ตัวเบอร์1นะฮะหรือ Yellow Flame เนี่ยดูนะครับ ใบเขาจะค่อนข้างแข็งขรุขระกว่าแล้วลายเขาจะชัดครับลายเขาจะชัดเนี่ยดูดีๆนะครับ นี่ฮะลายชัดมากเลยนะครับ เนี่ย คือมันจะเป็นเหมือนไฟเลยนะฮะเนี่ยเขาจะเรียกแบบลายไฟนะฮะลายไฟเวลาเดี๋ยวผม ถ้าเกิดมีตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวอย่างลายไฟมาให้ดูนะฮะตอนนี้เอามาให้ดูแค่2กระถางนี้2กระถางนี้ผมก็ชำนะฮะปักชำเนี่ยตัดชำตอนนี้งอกแล้วนะครับ งอกแล้ว นะฮะอันนี้ก็งอกแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ เรามาดูกันต่อนะครับว่า ความแตกต่างระหว่างเบอร์1นะครับ Epipremnum ด่างเหลืองเบอร์1กับ Epipremnum Yellow Flame เบอร์2เนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะอันดับแรกก็คือตัวใบนะฮะตัวใบตัวลายนะฮะอันนี้ถ้าเกิดเทียบกันดีๆให้ชัดๆเนี่ยจะเห็นนะฮะว่าตัวเบอร์1เนี่ยมันจะค่อนข้างเขียวเข้มกว่านะครับเบอร์1จะเขียวเข้มกว่านะฮะตามนี้เลยนะฮะเบอร์1ด้านซ้ายมือนะฮะจะเขียวเข้มนะครับส่วนเบอร์2เนี่ยจะเขียวอ่อนนะครับอันนี้เพื่อนๆที่ เพิ่งเล่น Epipremnum ใหม่ๆ อาจจะ ดูไม่ค่อยออกนะฮะแต่ค่อยๆฝึกไปนะครับ เดี๋ยวก็จะดูออกนะฮะและที่สำคัญนะเราดูที่ก้านนะครับ ดูที่ก้านนะครับ ถ้าก้านเขียวนะครับ นี่ นะฮะ ก้านเขียวนะครับ จะเป็นเบอร์ 1นะครับ นะฮะดูถ้าเกิดเราดูใบแล้วดูไม่ออกนะฮะถ้าเราดูใบไม่ออกให้ดูที่ก้านเลยนะฮะก้านเขียวเข้มนะครับก้านเขียวเข้มจะเป็นเบอร์1นะฮะส่วนถ้าก้านเขียวอ่อนนะครับก้านเขียวอ่อนจะเป็นเบอร์2นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆซื้อนะครับ ก็เลือกกันให้ดีๆนะฮะดูที่ก้านเนี่ยจะชัดเจนที่สุดเลยนะครับบางทีเราดูเบอร์2ไม่ออกนะฮะเบอร์2บางอันเนี่ยที่ลายจัดๆเนี่ยลายเหลืองจัดๆมันจะคล้ายๆเบอร์1เลย แต่เรามาดูที่ก้านเลยนะครับนี่ฮะก้านเขียวอ่อนนะครับก้านเขียวอ่อนนะฮะ ก้านเขียวอ่อนก็จะเป็นเบอร์2นะครับส่วนเบอร์1เนี่ยก้านเขาจะเป็นเขียวเข้มนะครับนี่ตรงนี้เลยเขียวเข้มนะฮะ อันนี้สำหรับเบอร์1เนี่ยถ้าเกิดใบเท่านี้1ใบเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับส่วนเบอร์2เนี่ยถ้าเกิดเท่านี้ก็อยู่ประมาณ500 ถึง 800 บาทแล้วแต่ฟอร์มนะตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ500นะครับ ราคาจะค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับสำหรับตัว Epipremnum เบอร์ด่างเหลืองเบอร์1หรือเบอร์2เนี่ยฮะตัวนี้เพื่อนๆเวลาที่จะดูก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะให้ดูก้านนะครับดูก้านเป็นหลักนะครับก้านเขียวนะครับ ก้านเขียวเนี่ยก็จะเป็นเบอร์1นะครับส่วนก้านเหลืองเนี่ยก้านเหลืองก็จะเป็นเบอร์2โอเคครับก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะทำให้เพื่อนๆได้เลือกได้นะครับว่า Epipremnum ด่างเหลืองเบอร์1และเบอร์2เป็นยังไงนะฮะก็เพื่อนๆคงจะรู้วิธีการดูแล้วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ก็ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจไทยพันไม้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel โกมีเฮไว้ให้กับทางสวนไทยพันไม้ด้วยนะครับผมโอเคเมื่อกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆนะฮะ YouTube จะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือเพื่อนๆเลยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ